สวัสดีครับ ผมนายประมูล นรารัมย์ คุณครูเอกศึกษาพละศึกษา โรงเรียน Bankhaohin ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชลบุรีเขตสาม วันนี้ได้มาสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สามในเรื่อง วิชาหนาเจ้า การท่องบทอาขยาน นะครับ เชิญรับฟังได้เลยนะครับ เด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย วิชาหนาเจ้าต่อเลยนะครับ เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชาหนาเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสู้อายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเง่าว่าโง่ ลางคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเง่าเพราะโง่ บางเป็นคนโซ เที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชา ประเสริฐหนักหนา ชูหน้าราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี ยากไรไม่มี สวัสดีมงคล นะครับ ในส่วนของความหมายนะครับ เรื่องของ นะครับลางหมายถึงต่างแต่ละบางเช่นลางคน เคอะหมายถึง มีท่าทีไม่แนบเนียน ข้าหมายถึงบ่าวไพร่คนรับใช้ เง่าหมายถึงโง่มักใช้พูดกับคำว่าโง่เป็นโง่เง่า คนโซหมายถึงผู้ที่อดอยาก ยากจนนะครับ วันนี้ก็ขอจบนะครับ การท่องบทอาขยาน นะครับ เพียงเท่านี้ ครับ ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ